สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเจนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะใน ส่วนของวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ เราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ เรื่องโลกและการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ แผนผังหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ เรื่องโลกและการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยหัวข้อต่างๆ ดังต่อไปนี้นะคะ นักเรียน 1 ก็คือเราจะมาเรียนรู้กันนะคะ เกี่ยวกับโลกของเรานะคะ 2 จะเป็นกระบวนการผุพังอยู่กับที่นะคะ ซึ่งจะมีการก่อนการสะสมตัวของตะกอนนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เราจะมาศึกษาผลของกระบวนการดังกล่าวอีกด้วยค่ะ 3. การเกิดดินน้ำและการอนุรักษ์นะคะ และหัวข้อที่ 4 นะคะ จะเป็นในเรื่องของเชื้อเพลิงและซากดึกดำบรรพ์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนเราจะมาศึกษาในหัวข้อที่ 1 นะคะ ก็คือโลกของเราค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ โลกของเรานะคะจะมีลักษณะสันฐานเป็นทรงกลมนะคะ ซึ่งจัดเป็นดาวเคราะห์หินนะคะ และเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ เนื่องจากมีชั้นบรรยากาศ และมีระยะห่างจากดวงอาทิตย์ที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตค่ะ โดยโลกของเรานะคะจะมีสีน้ำเงิน เนื่องจากส่วนใหญ่แล้วจะประกอบไปด้วยน้ำนะคะ 3 ใน 4 ส่วน อีก 1 ส่วนนะคะก็คือพื้นดินนั่นเองค่ะสำหรับลักษณะของโลกนะคะ โลกจะแบ่งออกเป็นชั้นๆ ซึ่งจะประกอบไปด้วยทั้งของแข็งและของเหลวนั่นเองค่ะ สำหรับการหมุนรอบตัวเองของโลกจะใช้เวลาในการหมุนนะคะ ประมาณ 24 ชั่วโมง แต่ถ้าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ 1 รอบ จะใช้เวลาในการหมุนนะคะ ประมาณ 365 วันหรือ 1 ปีนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูองค์ประกอบของโลกกันนะคะนักเรียน องค์ประกอบของโลกนักวิทยาศาสตร์สามารถแบ่งองค์ประกอบ หลักของโลกออกเป็น 4 ส่วนด้วยกันนะคะ ได้แก่ ส่วนที่ 1 คือธรณีภาค ซึ่งจะเป็นส่วนนอกสุดของโลกที่มีลักษณะเป็นหินนะคะ หรือเป็นของแข็งนั่นเองค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยดินหินและแร่ธาตุ ต่อมาส่วนที่ 2 นะคะ จะเป็นส่วนอุทกภาค ซึ่งจะประกอบไปด้วยน้ำบนผิวโลกนะคะ ส่วนที่ 3 คือชีวภาค ได้แก่ส่วนที่เป็นขอบเขตของสิ่งมีชีวิต ซึ่งส่วนประกอบใหญ่นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยพืชสัตว์ และสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น ๆ มากมายค่ะ และส่วนที่ 4 นะคะ ส่วนของบรรยากาศ ซึ่งจะเป็นส่วนที่เป็นอากาศนะคะ หรือแก๊สที่ห่อหุ้มโลกเอาไว้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนเราจะมาศึกษาโครงสร้างภายในของโลกกันค่ะ สำหรับโครงสร้างภายในของโลกนะคะ ถ้าเราแบ่งตามองค์ประกอบทางเคมี เราจะสามารถแบ่งออกเป็น 3 ชั้นด้วยกันนะคะ ได้แก่ชั้นที่ 1 ก็คือจะเป็นชั้นเปลือกโลก ชั้นที่ 2 คือชั้นเนื้อโลก และชั้นที่ 3 คือชั้นแก่นโลกค่ะสำหรับชั้นเปลือกโลกนะคะ นักเรียนจะเป็นชั้นที่อยู่นอกสุดนะคะ ซึ่งอุณหภูมิและความดันจะมีค่าน้อย และชั้นเปลือกโลกนี้นะคะ ยังเป็นชั้นที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ค่ะ สำหรับชั้นเปลือกโลกนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือส่วนที่1จะเป็นพื้นดินนะคะ และส่วนที่2จะเป็นพื้นน้ำค่ะสำหรับพื้นดินนะคะ เราจะเรียกว่าแผ่นทวีป ซึ่งจะมีความหนาแน่นต่ำนะคะ ส่วนชั้นที่2ก็คือพื้นน้ำ เราจะเรียกว่าแผ่นใต้สมุทร ซึ่งจะเป็นบริเวณที่มีความหนาแน่นสูงค่ะ ต่อมานะคะในหัวข้อที่2นะคะ ก็คือจะเป็นชั้นของเนื้อโลกนะคะ โดยชั้นเนื้อโลกจะอยู่ระหว่างชั้นเปลือกโลกและชั้นแก่นโลกนะคะ ซึ่งจะมีความหนาแน่นมากกว่าชั้นเปลือกโลกนั่นเองค่ะ โดยชั้นเนื้อโลกนะคะ จะมีคุณสมบัติเป็นของแข็งหนืด หรือที่เราเรียกกันว่าแมกมานะคะ โดยองค์ประกอบใหญ่เนี่ยจะประกอบไปด้วยธาตุซิลิคอน แมกนีเซียม และเหล็กนั่นเองค่ะ ต่อมาชั้นที่3นะคะ นักเรียนก็คือจะเป็นชั้นแก่นโลก ซึ่งจะเป็นชั้นในสุดของโลกและมีความหนาแน่นมากที่สุดค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะประกอบไปด้วยธาตุเหล็กและนิกเกิลนั่นเองค่ะ ซึ่งแก่นโลกเราจะแบ่งออกเป็น2ชั้นนะคะ ได้แก่แก่นโลกชั้นนอกและแก่นโลกชั้นในค่ะ ถ้าเป็นแก่นโลกชั้นนอกนะคะ ส่วนมากจะมีสถานะเป็นของเหลวหนืดทำให้เกิดสนามแม่เหล็กได้ค่ะ ส่วนแก่นโลกชั้นในนะคะ ส่วนใหญ่จะมีสถานะเป็นของแข็งค่ะ ต่อมานะคะ นักเรียนจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยานะคะ ที่ทำให้ผิวโลกนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะต่างๆนะคะ โดยเรานะคะจะศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการผุพังอยู่กับที่นะคะ ได้แก่การกร่อน การสะสมตัวของตะกอนนะคะ และผลของการเกิดกระบวนการดังกล่าวค่ะ ไปเรียนรู้กันเลยนะคะ สำหรับการผุพังอยู่กับที่นะคะ นักเรียนจะเป็นกระบวนการที่ทำให้หินนะคะ เกิดการผุพังหรือถูกทำลายลงนะคะ ซึ่งมีสาเหตุมาจากปัจจัยต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ลมฟ้าอากาศกับน้ำฝน 2. การกระทำของต้นไม้กับแบคทีเรีย 3. การแตกตัวของกลศาสตร์เนื่องจากการเพิ่มหรือการลดของอุณหภูมิสลับกันค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนเราจะมาดูในเรื่องของการกร่อนกันค่ะ สำหรับการกร่อนนะคะนักเรียนจะเป็นกระบวนการที่ทำให้สารที่เป็นองค์ประกอบของเปลือกโลกนะคะหลุดออกหรือเกิดการสลายตัวออกไปนะคะจากผิวโลก ยกตัวอย่างนะคะเช่นกระแสน้ำนะคะได้มีการกัดเซาะเปลือกโลกทำให้เปลือกโลกนั้นพังทลายนะคะและเมื่อเกิดการพัดพาให้เคลื่อนที่ไปทางน้ำไหลนะคะในขณะที่มีฝนตกเนี่ยนะคะน้ำนะคะก็จะไหลตามแรงโน้มถ่วงของโลกเกิดการกัดเซาะขึ้นที่ผิวหน้าของดินนะคะจากนั้นเนี่ยจะมีการพัดพาตะกอนเหล่านี้นะคะไปทับหรือสะสมอยู่ตามภูมิประเทศที่มีพื้นที่ต่ำกว่านั่นเองค่ะ โดยนะคะสาเหตุสำหรับการกัดกร่อนนะคะก็จะมีด้วยกันหลายสาเหตุนะคะได้แก่กระแสน้ำกระแสลมธารน้ำแข็งแรงโน้มถ่วงสภาพอากาศและปฏิกิริยาเคมีเป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนเราจะมาดูสาเหตุที่ทำให้เกิดการกร่อนกันค่ะ สาเหตุที่1นะคะก็คือการกร่อนโดยกระแสน้ำซึ่งกระแสน้ำนะคะจะทำให้เกิดการกัดเซาะนะคะบริเวณฝั่งและเกิดการพัดพาตะกอนค่ะโดยการกร่อนโดยกระแสน้ำนะคะจะเกิดบริเวณริมฝั่งแม่น้ำซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบช้าๆนะคะโดยจะมีผลทำให้เปลือกโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ สำหรับการกัดเซาะหรือการกร่อนด้วยกระแสน้ำจะมีค่ามากหรือน้อยนะคะจะขึ้นอยู่กับความชันของพื้นท้องน้ำและความโค้งของฝั่งน้ำนั่นเองค่ะหากความชันและพื้นท้องน้ำมีค่ามาก จะทำให้การกร่อนเกิดขึ้นได้มากค่ะโดยการกร่อนนะคะจะทำให้เกิดการทับถมของตะกอนนะคะและการทับถมของตะกอนนี้นะคะจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะยกตัวอย่างเช่นดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำหรือตะกอนลูกพัดเป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการกร่อนโดยกระแสลมค่ะซึ่งกระแสลมนะคะส่วนมากนะคะจะทำหน้าที่ในการพัดพาทรายและฝุ่นตะกอนนะคะให้ไปขัดสีกับหินที่ยื่นออกมาซึ่งจะทำให้เกิดการกร่อนได้ค่ะโดยบริเวณที่ราบสูงทะเลทรายหรือภูเขาที่มีความสูงมากๆนะคะจะได้รับอิทธิพลจากกระแสลมเป็นประจำนะคะซึ่งจะทำให้เปลือกโลกสามารถเกิดการกัดกร่อนได้เช่นกันนั่นเองค่ะ นอกจากจะมีกระแสน้ำกระแสลมนะคะที่เป็นสาเหตุของการกร่อนแล้วนะคะนอกจากนี้ยังมีธารน้ำแข็งนะคะซึ่งธารน้ำแข็งจะเป็นการเคลื่อนที่นะคะของธารน้ำแข็งนั่นเองซึ่งระหว่างที่มันมีการเคลื่อนที่นะคะจะทำให้เกิดการเสียดสีหรือการกระทบกระแทกกันตลอดเวลานะคะจึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดการกร่อนขึ้นนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็คือแรงโน้มถ่วง โดยปกติแล้วแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ จะพยายามที่จะดึงดูดสิ่งต่างๆ ให้ตกลงสู่พื้นผิวโลกค่ะ ซึ่งแรงดึงดูดนี้นะคะ จะดึงดูดวัตถุให้เคลื่อนที่นะคะ จากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเสมอ จึงทำให้เกิดการถล่มของภูเขาหินหรือภูเขาเป็นต้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนเรามาดูอีกหนึ่งสาเหตุกันเลยนะคะ สาเหตุถัดมานะคะนักเรียนก็คือสภาพอากาศนั่นเองค่ะ เนื่องจากอุณหภูมิของอากาศในแต่ละวันนะคะ มีอุณหภูมิที่ไม่เท่ากัน ทั้งในเวลากลางวันและในเวลากลางคืนนะคะ ซึ่งการเพิ่มและการลดของอุณหภูมิที่สลับกันนี้นะคะ จะทำให้เปลือกโลกเกิดการขยายตัวและเกิดการหดตัวที่ไม่เท่ากันนะคะ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการแตกร้าวต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นปฏิกิริยาเคมี ซึ่งปฏิกิริยาเคมีนี้นะคะ จะเกี่ยวข้องกับฝนค่ะ โดยฝนนะคะเมื่อตกลงมาสู่แหล่งน้ำต่างๆนะคะ น้ำฝนจะสามารถละลายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีอยู่ในบรรยากาศได้ทำให้น้ำฝนนี้นะคะมีสภาพเป็นกรดคาร์บอนิกนั่นเองค่ะ เมื่อเกิดการกัดกร่อนกับหินปูนแล้วนะคะ จะทำให้ได้สารละลายแคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะคะ ที่ไหลไปตามเพดานถ้ำ เมื่อสารนี้ได้รับความร้อนก็จะเกิดการสลายตัวนะคะ ไปเป็นหินย้อยย้อยลงมาจากเพดานถ้ำค่ะ และบริเวณที่พื้นถ้ำนะคะ ที่มีสารละลายหยดลงมานะคะ จะมีแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ เป็นจำนวนมาก มารวมตัวกันจะกลายเป็นหินงอกนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เมื่อนักเรียนได้รับความรู้นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องขององค์ประกอบของโลก โครงสร้างของโลกนะคะ และสาเหตุที่ทำให้เกิดการกร่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะจะให้นักเรียนนะคะ ทบทวนในเนื้อหานะคะ ที่เราได้เรียนไปนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ